โทษนะคะวันนี้สาปิดเหรอคะ
อ๋อใช่ครับพอดีวันนี้จะมีคนมาขอถ่ายรูปแต่งงานกันนะครับ
อืมเดี๋ยวนี้มีสตูดิโอมาขอถ่ายรูปเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่แล้วครับคือเขารู้จักกับเจ้าของศาลนะครับ
อ๋อ
เห็นว่าหาช่างภาพมาเองนะครับ
ค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณนางครับ แต่งงานกับผมนะครับ
อ้าว เจ้าสาวยังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอครับ
ค่ะ
เฮ้ย เชน ฉันเจอเจ้าสาวของแกแล้วว่ะ ไหนบอกว่าเด็กกว่าปีนึงไงวะ
ไม่ใช่อะ นี่คุณนางที่ฉันเคยเล่าให้แกฟัง
อ๋อ แฟนเก่า พอดีฉันยังไม่ได้จัดไฟเลยว่ะ ฉันจัดไฟก่อนเว้ย
เออ วันนั้นที่เชนบอกว่าจะแต่งงานน่ะ เอ๊ะพี่ลืมไปแล้วนะเชนจะแต่งเมื่อไหร่อ่ะ
เออ พอดีวันนี้ผมมาถ่ายรูปทำการ์ดครับ
ชุดสวยดีนะคะ วันนี้แดดดี ถ่ายรูปออกมาน่าจะสวย
คุณนางมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
คือพี่จะเอา นุก
พี่นางมาอยู่ที่นี่เองเหรอคะ นุกอุตส่าห์ตามหาพี่นางจะให้พี่นางแต่งหน้าแล้วก็ทำผมให้นุกหน่อยนะคะ พี่นางแต่งหน้าเจ้าสาวให้นุกนะคะ นะ
นี่ซองอะไรอะคะ
ฉันอยากให้เธอเซ็นสัญญาข้อตกลงระหว่างเรา เอกสารเนี่ย จะยกเลิกข้อตกลงทั้งหมด ระหว่างเธอกับกลาง และเธอจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกลางอีก แต่ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างเอง
นี่ถึงขั้นต้องเซ็นเอกสารเลยเหรอคะ
ก็เผื่อว่าเธอจะได้ไม่เบี้ยวฉันทีหลังไง ฉันอยากให้เธอเลิกยุ่งเกี่ยวกับกลาง ไม่ว่าจะกรณีใดๆ แล้วก็ไม่รับเงินค่าเลี้ยงดูอะไรจากกลางอีก แต่เธอจะมารับเงินค่าเลี้ยงดูจากฉัน ดีไหม
ก็นึกว่าอะไร แค่นี้เอง ถ้าแค่นี้ไม่เห็นต้องใช้เอกสารก็ได้
ก็ไม่ดีเหรอ เพราะถ้าเกิดวันหนึ่งฉันเบี้ยวเธอนะ เธอก็จะได้เอาเอกสารนี้มาฟ้องฉันได้ไง
นี่ค่ะ
นี่เงินเดือนนี้
พี่ตาเดี๋ยวก่อนค่ะ เงินนี่มันไม่ครบนี่คะ นี่พี่ตาจะเล่นแง่กับขวัญเหรอ ขวัญเพิ่งเซ็นเอกสารไปเมื่อกี้นี่เองนะ
สงสัยนะเธอมัวแต่ยุ่งกับผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วมากเกินไปมั้งก็เลยไม่มีเวลาได้ทำงานสักเท่าไหร่อะ ฉันจะสอนให้นะ การเซ็นสัญญาเนี่ยเธอจะต้องอ่านเอกสารนั้นด้วยตัวเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นอ่านให้
นี่พี่ตาหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าในเอกสารนั้นเนี่ย บอกว่าเธอจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกลางแต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องรับเงินจากฉันทุกเดือนนี่ และส่วนเงิน10,000เนี่ยนะ ก็ถือซะว่าฉันน่ะให้ไว้รับขวัญหลานก็แล้วกันเนาะ
นี่พี่ตาโกหกขวัญเหรอ
ก็เหมือนที่เธอโกหกฉันนั่นแหละ ว่าเธอท้องกับโป้ง
พี่ตา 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 พี่ตา
เฮ้ย นี่คุณจะบ้าหรือเปล่า อยู่ดีๆปารองเท้าใส่รถผมทำไมอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง ตา นี่พี่ตาทำอย่างนี้กับขวัญได้ยังไงเนี่ยฮะ
ทำไมทำไม่ได้ ต่อไปเนี่ยนะเธอก็ทำตามที่ตกลงไว้ในสัญญาก็แล้วกันว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกลางอีก
ได้ จะเป็นศัตรูกับขวัญใช่ไหม งั้นขวัญก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้าเกิดขวัญเอาความจริงไปบอกพี่แจนแล้วเนี่ยพี่ตาจะว่ายังไง
พี่ก็กำลังรอให้ขวัญเนี่ยไปหาแจนอยู่พอดีเลยจ้ะ ไปค่ะ
เราจะได้เห็นดีกัน
อามนายจะงอนฉันไปถึงไหนเดินรอฉันหน่อยดิ โอ๊ยฉันขี้เกียจงอแล้วนะ
ขี้เกียจง้อไม่ต้องง้อ
โอ๊ยมังกี้มังกี้งอก็ได้งอนก็ได้โอ๊ยเลิกงอนได้แล้ว งอนแล้วน่ารักนะเนี่ยคิ้วชนกันแล้วเนี่ยคางก็ย้วยด้วยถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า ไหนดูดิ นี่นะ
ไม่เอาก้อยไม่เอา
นี่ ไหนขอดูนี่คนงอนหน่อยสิ นี่เอาดูดีกว่า อุ้ย รูปชัดนะเนี่ย ดูปะ
ไม่เอาฉันไม่อยากดู
ไม่ดูฉันดูคนเดียวก็ได้ <laughs> หูค้างย้วย <laughs> ไหนบอกไม่อยากดูไง เฮ้ยแอมเอ้ยเดี๋ยวกันดีฉันไม่รู้จะง้อไงเรานะเลิกงอนได้แล้ว
ฉันไม่ได้งอนเธอหรอกก้อย แค่อยากให้เธอง้อเฉยๆ
นายหลอกให้ฉันง้อเมื่อกี้ฉันเหนื่อยนะเดินตั้งไกลเนี่ยเมื่อยด้วยนะ
โอ๊ยเจ็บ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 โอ๊ย
ไม่มันกล้องมันเกี่อะไรเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยก้อยก้อย โอ๊ยก้อย
นี่นะ
ก้อยไม่เอาก้อย
นี่
ไม่เอาไม่เอา
โอ๊ย
เอาแน่ก้อย ไหนๆก็หายโกรธกันแล้วอ่ะเดี๋ยวรีบไปส่งเค้กเสร็จแล้วเราไปดูหนังกันนะ นะ
ไปดิ
เป็นงอนครับเป็น
ใครส่งมาแสนมา ไหนขอดูหน่อยดิ ขอโทษนะคะ คะ ที่ทำให้ไม่สบายใจ แค่อยากให้รู้ว่าเป็นห่วงเฉยๆ จากจีบี้